สวัสดีครับผม Sunny Racing นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเวฟร้อยสิบ สายเหลืองคันนี้นะครับผม <laughs> มินเนี่ยนนะครับผม รถคันนี้ลงเพจหลายคันนะเอ้ยลงเพจหลายเพจนะจากถ้าคนที่ติดตามอ่ะ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับชุดสีนี่ทำมาเท่าไหร่ครับ เจ้าของครับต้องถามเจ้าของก่อน
สามพันแปดครับผม
สามพันแปดแล้วก็สติ๊กเกอร์นอกอีกเท่าไหร่อะ
อ๋อสองห้าสองห้าสิบ
สองร้อยสิบ แล้วก็มี ล้อ สี ออกอะไรวะ
สีแดง
สีแดงแล้วก็มี จานเบรก จานอะไรนะเนี่ยเขาเรียกจานอะไรวะ แล้วก็ปั๊มเดิม
ใช่
แล้วก็มาฝั่งขวากันเลยนะผมเรื่อยๆมา ตัวนี้อุดน้ำมันเครื่อง ซื้อใหม่ได้นะครับเจ้าของ <laughs> มันถลอกมาแล้วเรื่อยๆแล้วก็คันสตาร์ท
เรื่อย
ไทเทนะครับผมแล้วก็ท่อผ่า ท่อผ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงจี๊ดมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังตอนท้าย แล้วก็โช้คหลัง อะไรเนี่ย
กำลังเดิม
โช้คหลังเดิม แล้วก็ไอ เอ่ออะไรวะเขาเรียกบังไอ บังโซ่แคปล่านะครับผมสเตอร์นี่ผมสงสัยมากครับเล็กแค่นี้คุณใส่เท่าไหร่ครับผมสเตอร์
ๆสามสิบ
สามสิบข้างข้างหน้า
ข้างหน้าสิบสาม
สิบสามสามสิบวิ่งเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยสี่เจ็ด
ร้อยร้อยสี่เจ็ด แล้วก็มีเอ่อ ไอ้ขาตั้ง ไอ้กลางไทเทเนียมแล้วก็คันเบรกนะครับแล้วก็ตะกร้าสแตนเลส แล้วก็เบาะแดง เอ้าเจ้าของสตาร์ทเลยครับ เฮ้ยรอบเดินมาจ้าจ้า โอ้นี่ครับ ตัดได้ไหมวะ พอแล้วครับ ลั่นมากนะครับผม โอเคนี่ครับเจ้าของรถเสื้อสีม่วงนี่เลยครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ